สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel ครับวันนี้อยู่ผมบ้าวต้อมนะครับทั้งทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ ผมมีโอกาสดีนะครับได้มาเปิดราคาควายให้นะครับทางเกษตรกรที่ต้องการขายควายให้นะครับการวันนี้ก็จะมีทางพี่คนนึงนะครับโทรติดต่องานมาให้มาถ่ายทำนะครับ พี่ว่าเป็นควายงามนะครับควายงามลักษณะที่ที่ดีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวควายนะครับ ว่าจะเป็นราคาเท่าใดแล้วก็จะงามที่ เพิ่นว่าว่านะครับ ไปเบิ้งพร้อมกันนะครับ ไปเบิ้งพร้อมกันครับ เดี๋ยวมาแต่ไกลนี่เบิ้งรู้สึกจะเด่นเลยนะครับ เดี๋ยวไหนขออนุญาต สอบถามเจ้าของควายก่อนนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพี่
ค่ะ เอ่อ คอกควายนาตู่ค่ะ
อ๋อครับ เขาอยู่บ้านไหนนะครับ
บ้านหนองหอย อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ตำบลบ้านโคกนี่แหละค่ะ
ครับ วันนี้พี่ให้ผมทางทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel มาถ่ายทำให้นะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ ว่าพี่เราจะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเบิ้งแล้ว ผมมักครับ ผมผมมักแฮงเลยล่ะ คือควาย ทรงลูกดีนะครับ ทรงทรงลูกดีแล้วก็มีโครงโครงสร้างที่ดีนะครับ ผมมาเห็นผมอยากได้ลูกมันไหมครับ ลูกมันงามๆครับ เดี๋ยวไหนถามรายละเอียดตัวแม่มันก่อนนะพี่เนาะ
ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่นะครับ
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ร้อยสามสิบแปดอายุเท่าไหร่แล้วครับควายครับ
เอ่อ ควายเป็นได้ลูกสอง ลูก ลูกสองสิท้อง ลูกสามในท้อง ตัวนี้เป็นตัวสอง
ครับ แล้วอยู่ในท้องนี่มีติดบ่ครับพี่
เอ่อ ทับเพชรลำพูไว้จ้ะ
ทับเพชรลมพูเนาะพี่เนาะ มี
ลำพู
ลำพู มีใบรับผสมบ่ครับ
มีค่ะ มีใบมีหลอด
มีเนาะ เดี๋ยวก่อนเบิ้งใบนะครับ เดี๋ยวจะเบิ้งลำตัวลำข่างนะครับ
ย่อ
โคนหางค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับจิ้มสวยครับ เต้านมนี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ น่าจะเป็นควายทรงลูกดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งลูกเขานะครับ เบิ้งตัวแม่ไปก่อน เดี๋ยวเบิ้งหน้าตานะครับพี่ หน้าตาเบิ้งนะครับ อ๋อ ก็จะมีพวกตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำ คอสองอ่องนะครับ วงเขาสวยเลยนะครับ
อืม มันห่วงลูกมัน
บ่มีตำหนินะพี่เนาะ
บ่ค่ะ
หางดกหางดำนะครับหางไม่ขาวนะครับ ขวนนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ลูกไปใส่เนาะครับเดี๋ยวลูกเบิ่งก่อนนะครับ ลูกมาแล้วครับ ป้านี่ครับมักมักมักแหงผมบ่าวต่อมนะครับมักแหง เป็นลูกตัวไหนแล้วครับพี่ตัวนี้ครับ
เป็นลูกของดาวเหนือค่ะ
ลูกดาวเหนือเนาะพี่มีใบรับผสมเนาะ
ใบใบเจ้าของเพิ่นบ่ได้ให้มาแหมจ้ะ
ใบของบริหารมาบ่
ค่ะ
ปาด ไว้ได้เดือนแล้วครับพี่
ควายเพิ่นว่าได้เก้าเดือนค่ะ
ไว้ได้เก้าเดือนเนาะ
แปดเก้าเดือนนี่ล่ะว่า
โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ไว้ในส่วนเขานะครับก็เพิ่นบอกว่าเป็นลูกดาวเหนือแล้วพี่เนาะ
แม่นค่ะ
บอกว่าเป็นลูกดาวเหนืออ๋อพี่น้องกะ เบิ่งก่อนนะครับ อันเบิ่งว่ามันแท้ก็ค่อยมาเบิ่งเอานะครับแต่ผมเบิ่งแล้วผมก็มักนะครับ ลูกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดของลูกเขานะครับ ขนหางใหญ่ครับท้ายเต็มท้ายบานนะครับหาง ดกหางดำครับหางไม่ขาว กีบเล็บกับงามงามครับ แข้งขาใหญ่พร้อมนะครับ ที่แรกผมว่าเป็นควายผูไหมครับ ว่าเป็นควายผูหน่อยเนี่ยครับบ่แม่นนะครับเป็นควายแม่นะครับ เป็นลูกดาวเหนือนะครับ เดี๋ยวเบื้องหน้าตา ลูกสาวแกนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วเอาเรื่องเปิดราคาคมนี่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่จะเปิดไปหลายปานไหนครับ
เปิดไว้แสนแปดหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ สามารถต่อรองได้บ่พี่ราคานี่ครับ
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อย แต่คันอยากได้หลายครับ กระทูมา <laughs> มาเบิ่งเอาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เทื่อเทื่อถ้าได้หลายเนาะครับ
ค่ะ มาเบิ่งเอาหน้าคอกนี่ก็ได้
ป้าแต่ว่ามันคือให้ลูกมหัศจรรย์นะครับ ให้ลูกมหัศจรรย์อีหลีครับควาย ความสูงร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้านะครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่าให้ลูก จากเดือนแล้วกับพี่ลืมนะครับ
แปดเก้าเดือนนี่ล่ะเพิ่นว่า
แปดเก้าเดือนแต่ว่า ค่อนข้างจะจะสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ้งตัวใบรับผสมในท้องนี่นะครับพี่ได้เดือนแล้วครับ
โอ้ยมันน่ะ บ่บ่
นี่นะครับ เจ้าเพชร ลำพูนะครับนี่นะครับ ใบจริงนะครับมีหลอดเนาะพ่อเนาะ มีใบนะครับในท้องก็ ติดแล้วนะครับ พี่รับประกันอยู่เนาะ
ค่ะ
รับประกันนะครับติดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับ นี่พี่มีสามตัวนะครับ
มาสิมาสิ
ตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะครับ ตัวนี้นะครับบ่ต้องสืบครับผมเห็นที่แรกบ่ต้องสืบเลยผมถามเลยว่าเป็นสายเพชรอุดรบ่ครับ แม่นแม่นแท้ก็จังผมว่าบ่ครับพี่
แม่นค่ะ
แม่นอยู่เนาะ
ลูกซูโม่ค่ะ
เป็นลูกตัวใดครับ
ลูกเจ้าซูโม่ค่ะ
เจ้าซูโม่นะครับปาดขนไหมขนที่จัดนะครับ ลำตัวค่อนข้างจะยาวอยู่นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับเล็บเล็บพี่ได้แต่งบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ทันได้แต่งหยังเลย
บ่เนาะ แต่ว่ามันคืองามเลยครับ มีลักษณะที่ดีอยู่นะครับเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งหน้าเบิ้งตาก่อนนะครับ หัวหนกๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
หัวหนกๆนะครับตาแต้มนะครับ
กระบาลกว้าง
แก้มจ้ำนะครับคอสองอ่อง กระบาลใหญ่กระบาลเปิดดีนะครับเบิ้งอกเผานะครับ อกเผา ใหญ่นะครับ เดี๋ยวท้ายลำตัวตั้งขางนะครับ ท้ายบานท้ายใหญ่นะครับโคนหางใหญ่พร้อม หางดกหางดำเนาะพี่เนาะหางบ่ขาวนะครับ
บ่ค่ะ รับประกันเลย
ยิ้มสวยนะครับหัวนมซีเต้าปะครับพี่
สี่เต้าค่ะ
ซีเต้าเนาะ ควรก็ดีนะครับควรหาบเงินหาบท้องนะครับ สันบะบูพร้อมปะครับพี่
ค่ะ
น่าจะสันบะบูนะครับ เป็นร่องเลยนะครับ คนที่จัดนะครับ ความสูงแก้วเท่าไหร่นะครับพี่ได้วัดปะครับ
ประมาณร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ร้อยร้อยแปดเนาะ
ค่ะ
ควายอายุจากปีแล้วครับพี่
ควายสิบแปดเดือน ประมาณสิบแปดอะนะ มาอยู่นำเราสอง
ประมาณสิบแปดเนาะ
สองเดือน
อ๋อ
แปดเดือน
พี่มีพี่มีใบเกิดมันบ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ
เห็นมันเป็นแบบนี้ก็เอามาเลย
อ๋อ <laughs> เป็นเป็ดเป็นแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับถ้าพี่น้องท่านใดเบิ้งนะครับที่สนใจนะครับว่าแม่นของแท้บ่ของแท้ทุกคนต้องรู้นะครับ คนเล่นควายนะครับมาเบิ้งตัวจริงก่อนได้นะครับ เดี๋ยวพี่ย้ำที่อยู่อีกอีกที่หนึ่งไหมนะครับ
เอ่อ อยู่ บ้านหนองหอย ตำบลบ้านโคก อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
โทรในการติดต่อนะครับพี่
ศูนย์หกสอง หกเก้าศูนย์ เก้าหกสี่เจ็ด
ครับผมพี่น้องท่านใดที่ฟังมาทันนะครับผมจะทิมไว้ใต้คลิปให้พี่น้องนะครับ รายละเอียดนะครับ ที่อยู่เบอร์โทร อาจจะเป็นราคาพร้อมนะครับ คอกควายงามพ่อตุนเนาะ
พ่อตู่ค่ะ
พ่อตูนะครับผู้ใดก็รู้จักนะครับคอกควายงามพ่อตูนะครับ อาจจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับ เพราะว่า จับแต่ควายมีระดับมานะครับ ราคาตัวนี้พี่ห้องไว้เท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตสอบถามนะครับ
ไว้แสนกับห้าพันจ้า
หนึ่งแสนห้าพันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้อยู่
โอ้คือพอเอาเท่าไหร่พี่ <laughs> คือพอเอาด้วยครับ แต่ว่าผมกับเป็นสื่อกลางนะครับ บ่ ได้ หมกมิดนะครับ ก็คือจะเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับ มีอีกบ่ครับพี่
มีส่ำนี้จ้า
มีสำนีเนาะ
ค่ะ
เอาอย่างสั้นผมกับ พี่กับข้อควายทางพ่อตู่ควายงามนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ขอให้ได้ควายตัวใหญ่ไปเลี้ยงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ